เนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ และเนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้มุ่งมั่นรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์และพลังความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้กรอบแนวคิดรวมพลังไทย สร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา อันนำไปสู่จุดมุ่งหมายเพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายประสงค์พรกำลัง ตำแหน่งประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไทรงามขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติดและขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ประชาชนชาวบ้านดอนไทรงาม ขอจงรักภักดีต่อชาติ
จงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะร่วมกันทำความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา อย่างสุดกำลัง จะประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ผลิต ไม่ค้า ไม่เสพ หรือให้การสนับสนุน ขอร่วมเป็นพลังในการต่อต้านยาเสพติด เฝ้าระวังยาเสพติด ในครอบครัว ชุมชน และสังคม ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสังคม และประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด อย่างยั่งยืน